ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
เฮ้ยพายวันนี้เราว่างเว้ยไปเที่ยวกันเถอะ
ไปไหนล่ะคะพ่อ
โอ้โหเสียงกระแดกจริงเลยลูกกูไปเกาะล้านกันลูก
ไปก็ได้บอกไม่ไปมึงก็เอากูไปอยู่ดีโหพ่อโคตรร้อนเลยอะ
เอาหน้าลูกเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นน้ำนะนั่นลูกเห็นเกาะนั่นไหมพ่อจะไปปล่อย
อย่าล้อเล่นสิคะ พ่อเราถึงเกาะแล้วเหรอ
ใช่แล้วลูกตอนนี้เราถึงเกาะแล้ว
เกาะล้านเหรอคะ
เกาะอกลูกมึงไม่เห็นแล้วนะเต็มหาด
นั่นจะไปไหนอะนั่นจะไปไหน ร้อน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 
ลงน้ำมันนะ โอ้ย
จะทำอะไรโอ้ยมันเค็มมันเค็มมันเค็ม
โอ้ว่ายน้ำเร็วนะเนี่ย
กูไม่ได้ว่ายน้ำเพราะกูหนีตายต้องรีบขึ้นฝั่งต้องรีบขึ้นฝั่งแล้ว เฮ้ยรอดตายแล้วกู
เฮ้ย สูงเว้ยสูงเว้ย ยอดเขาบนเขาป่าไปแล้ว มากับน้องพายแบกมาให้น้องนอนข้างหลังสบายแบบเหมือนกับว่าต้องจาริกของพระนะ
หวัดดี
ตอนนี้อยู่บนยอดเลยนะครับ ส่วนเราก็เดินอยู่บนยอดเขา